สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องเลยเด้อนะ มานาเด้อ มาดูเขาดูนก เขายายดวนก็ออกรวงแล้วพี่น้องเดี๋ยวยายดวนจะให้พี่น้อง ชมพร้อมๆกันเด้อมาค่ำๆยามแลงวันนี้ก็มาเปิดคลิป มาดูเขาเขากำลังออกรวงจ้าเขานาปรัง ไปดูกันเลย มาเด้อจ้ามาดูนาน5 โมงค่ำแล้ว ยายดวนก็พาพี่พาน้องออกมานานี่ กำลังออกรวงตากรวง เรือน้ำท่วมเด้อพี่น้องก็จิพอได้กินอยู่ดุ ดอกรวง กำลังออกรวงพี่น้อง บอนไหนน้ำมีท่วมมืดนกจิพอได้อยู่ ยายดวนก็อุตส่าห์มาแซม <laughs> แซมจะออกคามือจ้า ออกรวงดีเจนพี่น้องเอ้ย เอาหน้าปลัง ฝั่งนู้นก็เหลือน้ำอยู่ กำลังออกรวงจ้า กำลังมันจะออกรวงตากรวง นกมันก็กำมาอยู่เกี่ยว ยายดวนก็พาพี่พาน้องมาชมมาหลายทีแล้วแต่ไม่ได้ทายพี่น้องดูสักทีเด้อจ้าเด้อ วันนี้มันขับรถมาอยากถนนโอ้ฟัง มีตะโกนพี่น้องเอ้ยตั้ง กิจิลมปากขาบดิน ออกรวงแล้ว เนี่ยกลางเดือนกันยายนจะได้เกี่ยวจ้า ก็บักไง นกก็มาฮักทำรัง ลองกระตุ้มกระตุ้มเนี่ยนะ ยายดวนฝากถือโอกาสพาพี่พาน้องมาชมนาชมไร่จ้า ยาก็มิได้ฉีดดอก ข้าวมันออกรวงก่อน เลาะข้างเลาะไอ้นี่ก็มิได้ดำดอก หนูเก็บ เด้อจ้าเด้อ นั่นกำลังออกรวงออก แล้วก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว กลางเดือนกันยา วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินกับพาพี่พาน้องมาชม ดูนาดูไร่ดูข้าวดูน้ำ มาดูว่าออกเกือบหมดหรือยัง นาปรัง ปีนี้ยายดวนใส่นาปรัง กลัวน้ำท่วมเด้อพี่น้อง ค่ำลงก็นกบินเต็ดเต็ดเต็ดเต็ม นั่นนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับยายดวนหาอยู่หากินเด้อจ้าเด้อ วันนี้ก็ฝนตกใส่ดอกข้าว คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับยายดวนหาอยู่หากินเด้อจ้า สวัสดีจ้า